สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมใน map ที่ชื่อว่า Hunty Zombie นั่นเองนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับผมไม่ได้มาเล่นเกมเกี่ยวกับ Hunty Zombie นะครับผมก็คือวันนี้ผมจะมาแนะนำแล้วกันนะครับผม map ที่กำลังจะเปิดในเร็วๆนี้นะครับผมซึ่งอันนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับผมว่าจะเร็วๆไหนนะทุกคนไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นในปีนี้หรือว่าปีหน้านะครับผมเพราะว่าตอนนี้เขาก็กำลังพัฒนาอยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับก็มี map มาแนะนำด้วยกันทั้งหมดห้า map นะทุกคนซึ่งจะมี map อะไรกันบ้างนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามี map อะไรบ้างนะครับผมในห้า map นี้โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคครับผมมากันที่ map แรกนะครับผมเป็นทางด้านของเกมนะครับผม Deep Spirit Game นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นชื่อ map หรือว่าชื่อ Discord นะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดู sneak peek กันดีกว่านะครับผมสำหรับ map นี้นะครับผมมันเป็นเกมแนวอะไรนะครับผมถ้าทุกคนเคยเล่น map Fisch นะครับผมอันนี้ก็จะคล้ายคลึงกันนะครับผมแต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะฮะก็จะมีหน้าตานะครับผมของปลาแต่ละชนิดนั่นเองนะทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือ sneak peek นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญมี The Brook ด้วยนะทุกคนซึ่งอันนี้ผมชอบทางด้านของ The Brook มากนะครับผมอยากลองดูเหมือนกันว่ามันจะสนุกแล้วก็น่าจะลุ้นระทึกแค่ไหนนะทุกคนนะครับผมตัวใหญ่มากซึ่ง map นี้นะครับผมมันจะเป็น map อ่าแนวเราจับปลานะทุกคนเราจะแบบอยู่ในใต้น้ำนะครับผมอันนี้คือเราอยู่ในใต้น้ำแล้วเราก็นี่ครับผมจะไปจับปลาพวกปลาตำนานอะไรอย่างนี้นะครับนี่ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าตัวอะไรนะฮะนี่เลยนะครับมันจะมีปลาหลายสายพันธุ์มาก แล้วก็มันคล้ายๆ map Fisch นะทุกคน อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นมี spoil นะครับผมคือแต่ละแต่ละอย่างเนี่ยคือเขา spoil มาเยอะมากนะครับแล้วก็ภาพค่อนข้างที่จะสวยเลยนะอ่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็น spoil เหมือนกันนะครับนี่ อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะทุกคนมันเหมือนปลาหมึกแต่มันก็ไม่ใช่นะ มันเหมือนปลาหมึกผสมกับหนอนทะเลอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับอันนี้เขาก็มี sneak peek มาเยอะแล้วนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะนี่เลยนะครับเราจะต้องแบบขี่เป็นอะไรไม่รู้นะครับผมเป็นทุ่นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็จับปลานะครับผมมันก็จะคล้ายๆแบบ map Fisch นั่นเอง นะครับนี่มีเลเวลด้วยนะครับมีออกซิเจนนะครับเราต้องเราก็ต้องคอยดูออกซิเจน แล้วก็มีอะไรต่างๆนะครับผมคือหน้า ยู ไอ ก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งตอนเปิดจริงผมคิดว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับผมเอออันนี้ก็อยู่ในช่วงที่เขาจะพัฒนาอยู่นั่นเองนะครับผมนี่เลย ก็เป็นเกมที่น่าสนใจดีนะครับผมสำหรับใครที่ ชอบ map นี้นะครับผมก็รอติดตามได้เลยนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่า map ห้า map นี้ถ้า map ไหนเปิดผมจะมาทำการรีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับอ่านี่ครับก็มีปลาตัวนี้ด้วยแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับปลาตัวนี้นะนี่โอเคนี่โอ้โหอันนี้ไม่รู้มันมีจริงหรือว่าเขาอ่าเสกเอานะทุกคนเยอะมากโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูรวมๆนะครับนี่มีระเบิดด้วยนะครับมีปลา Angel Fish ป่ะอันนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะโอเคนี่ครับมีปลาหลายสายพันธุ์มากนะทุกคนมันมันทำสวยนะครับผม map นี้ก็เลยแบบ อยากจะแนะนำทุกคนนั่นเองนะทุกคนโอเคเอาเป็นว่าสำหรับ map นี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมอุ้ยมีที่มีมันชื่ออะไรนะเอลแกนใช่ปะมันชื่อเอลแกนอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนโอ้โหอันนี้น่ากลัวอยู่นะนะครับมันน่าจะสนุกดีนี่นะครับผมมีอะไรด้วยเนี่ยมีปลาหมึกนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับ map แรกนะครับผมก็ spoil ประมาณนี้นะครับผมใครที่สนใจสำหรับ map นี้นะครับผมผมจะเอา Discord นะครับผมเอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะทุกคนใครที่สนใจนะครับผมไปอยากจะรู้ข่าวสารเกี่ยวกับ map ต่างๆนะครับผมก็ผมจะทิ้งลิงก์ Discord นะครับผมห้าเกมไว้ในใต้คลิปนี้นะกันนะครับทุกคนก็ลองไปเข้ากันได้นั่นเองนะครับมากันที่เกมที่สองนะครับผมเป็นด้านของเกมเอ่อรู้สึกว่าน่าจะชื่อ Avian หรือเปล่าทุกคนอันนี้ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะฮะก็สำหรับ sneak peek ของเกมนี้นะครับผมก็ปล่อยมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับโอเคนะครับผมนี่เลยเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ก็เป็น map นะทุกคนบอกเลยว่า map เกมนี้สวยมากนะครับผมซึ่งเกมนี้มันจะเป็นเกมแบบแนวจับโปเกมอนนะทุกคนอ่านะครับนี่ โอเคอันนี้ก็คือเขาจะปล่อยแบบเป็น sneak peek ทางด้านของ map มาทุกคน map สวยมากนะฮะอันนี้ชอบนะครับผมเป็นอีกหนึ่ง map ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับนี่ นะครับเป็นเสกโปเกมอนนะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีในมันมีในโปเกมอนจริงหรือเปล่านะไม่รู้ว่าเขาแบบ create ขึ้นมาเองหรือว่ายังไงนะทุกคน คือ map มันสวยแล้วก็ทำแอนิเมชันดีมากนะครับ โอเคก็เป็น map อ่าหาโปเกมอนแล้วก็มาสู้กันนะครับผมเท่าที่ดูนะแต่เรื่องของ map เนี่ยผมบอกเลยว่า map สวยเกินนะครับผม map สวยแบบอ่าถ้าถ้าทุกคนดูอย่างเงี้ย ถ้าทุกคนดูอย่างเงี้ยผมอยากถามทุกคนว่าทุกคนจะรู้หรือเปล่าว่านี่คือ Roblox ทุกคนจะรู้หรือเปล่าว่านี่คือ Roblox มันไม่มีอะไรเป็น Roblox เลยนะถ้าเราแบบดูแค่ภาพมันอะ คือ map มันทำดีมากนะครับอันนี้นะครับนี่อะ map สวยนะครับผม map ก็สวย มันก็เหมือนเนี่ยเหมือนแบบ Genshin เหมือนกันนะทุกคนดูเพลินๆนะครับอ่ะนี่ก็ประมาณนี้นะครับโอเคก็สำหรับตอนนี้เขาก็จะมี sneak peek มาประมาณนี้นะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่ง map นะครับผมที่น่าสนใจเหมือนกันนะทุกคน map อันนี้ก็ภาพสวยนะครับผมช่วงนี้คือ Roblox เนี่ยมีแต่คนทำ map สวยขึ้นเยอะเลยนะครับน่าจะมีแบบพวกตำนานด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้สีแดงคืออะไร ปึ๊บอันนี้แอนิเมชันด้วยนะทุกคนมีแอนิเมชันด้วย อ๋อนี่ครับ น่าจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นโปเกมอนที่แบบตำนานหรือเปล่า โปเกมอนที่แบบเก่งนะทุกคน อ่านะครับโอ้โหมีคำรามโอ้เป็นบอสเหรอ อู้เท่มากทุกคนดูดิ นี่ครับโอ้โหแล้วเราเอาตัวนี้ไปสู้เหรอ สู้วะสู้ไหวไหมนี่น่าจะมีการวิวัฒนาการด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับประมาณนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะทุกคนใครที่สนใจนะครับผมก็เช่นเดิมนะครับลิงก์ลิงก์ Discord ก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมทุกคนก็สามารถไปกดติดตามนะครับผมรับรู้ข่าวสารได้นั่นเองนะครับผมเมื่อเกมเปิดแล้วก็จะได้รู้นั่นเองนะทุกคนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเกมที่สองก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับเรามากันที่เกมที่สามนะครับผมเกมที่สามก็จะเป็นทางด้านของอ่า มีม Defense นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเอ่ออ่าเป็นเกมแบบแนว Tower Defense เลยนะทุกคนอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น iShow Speed หรือเปล่านะครับผมนี่ เออนะครับผมซึ่งมันเป็น map อ่า map เขาเรียกไงอ่ะมันเป็นตัวละครที่ทำมาจากมีมนะทุกคน นี่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะประมาณนี้ผมไม่รู้ว่าผมเปิดเสียงได้หรือเปล่านะครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครแบบอยากฟังเสียงด้วยเนี่ยไปดูใน Discord เองดีกว่านะฮะ เอออันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบยูทูบเบอร์หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามอ่ายูทูบเบอร์ฝรั่งสักเท่าไหร่นะนะครับอ่านี่หัวร้อนด้วยนะทุกคนคือแอนิเมชันดีนะครับนี่เดี๋ยวผมจะกอให้ดู อ่ะเห็นไหม คืออันนี้ภาพมันจะ lag นิดนึงนะทุกคนเพราะว่าไอใน Discord ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่คลิปหรือว่าเป็นที่ Discord ผมนะเอาให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ละกันนะฮะ เออแล้วก็มีอะไรอีกไหมอันนี้จะเป็นใครเอ่ย โอ้ยเดี๋ยวนะมีแอนิเมชันตอนสุ่มเลยทุกคนดูดิ เป็นแบบเหมือนเกมแบบอ่าสุ่มเป็นพวก อาร์ เอ็น จี อะไรประมาณนั้นอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะเสกมโหฬากาเหรออุ้ย ขอดูโมเดลมโหฬากาหน่อยสิ โอ้เท่นะเนี่ยทุกคน ว่าอันนี้ดีครับผมอันนี้โอ้อันนี้งานดีมาก โอ้โห น่าติดตามเหมือนกันนะทุกคนสำหรับ มีม Defense นะทุกคนนะอันนี้เป็นใครอันนี้ iShow Speed นะครับอ่าโอเค iShow Speed ก็ สำหรับ มีม Defense ก็อ่าย่อยๆนะครับผมมีประมาณนี้นะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่ง map นะครับผมที่น่าสนใจมากนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรละอันนี้เขาน่าจะส่งแบบเล่นๆละนะครับผมก็สำหรับ มีม Defense ก็มีประมาณนี้นะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่ง map นะครับผมเป็นแนว Tower Defense นะครับผมใครที่ชอบแนว Tower Defense ก็ map นี้ก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโกโจหรือเปล่านะครับนี่ นะครับประมาณนี้นะทุกคนก็มี spoil มาประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรนะครับผมสำหรับเกมที่สี่นั่นเองนะครับมากันที่เกมที่สี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเกมอ่า Anime Chef นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่ผมสนใจมากๆนะครับผมเพราะว่ามันดูแบบน่าเล่นดีนะครับก็คือการเราเนี่ยจะเป็นเชฟนะครับผมใครเคยเล่นเกมใน Steam อ่ะผมไม่รู้ว่ามันคือเกมอะไร อ่ะมันจะมีแบบสองผู้เล่นนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเล่นแบบคนเดียวได้หรือเปล่านะ อ่ะเห็นไหมมันจะมีสองผู้เล่นนะครับก็คือเราจะทำ อ่าอีกคนนึงแบบเป็นคนทำอ่าเขาเรียกว่าไงปรุงอาหารอีกคนนึงเป็นคนแบบ อ่าเตรียมวัตถุดิบอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนเออก็แล้วก็เสร็จปุ๊บก็เอามาส่งส่งส่งคือ map เนี้ยมันเป็น map อ่าเขาเรียกว่าไงมันเป็นเกมเหมือนเกมใน Steam หรือเปล่านะครับแล้วเขามาทำเป็นในของ Roblox นะครับผมแล้วคือภาพภาพสวยมากทุกคนภาพดีมากน่าเล่นสุดๆนะครับผมสำหรับ map นี้คือคือผมแบบค่อนข้างที่จะชอบมาก นะครับเห็นไหมคือมันจะมี skill ทางด้านของเอ่ออันนี้รู้สึกว่าจะเป็นสุคุนะหรือเปล่านะครับนี่ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ตอนที่เราแบบตัดของหรือเปล่านะครับแบบแบบให้เราแบบตัดอาหารได้เร็วขึ้นนะครับอ่านี่ทุกคนนี่มี gameplay นี่ผมเพิ่งเห็น อ่านะครับ ดูรอบๆโอ้ยมี raid ด้วยเหรอเดี๋ยวนะเกมเชฟมี raid ด้วย มี summon นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่า raid คืออะไรนะ เออนะครับนี่นี่ครับผม เราจะต้องช่วยเพื่อนโอ้รู้สึกว่าจะเล่นได้มากกว่าสองคนนะครับโอ้มันน่าจะเล่นได้เยอะมาก นี่ครับผมอือหือ เฮ้ยผมว่าเป็น map หนึ่งที่ทำดีมากเลยนะ โอ้ อุ๊ยอันนี้น่าเล่นจริงทุกคนโอ้โหมีหลายด่านด้วย นะครับนี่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 โอ้มันน่าเล่นจริงๆนะครับผมนี่เนี่ยเนี่ยนี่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  สุคุนะตัดนี่ทุกคนเดี๋ยวนะอยู่ไหนเมื่อกี้อ่านี่นี่สุคุนะนี่ไงผมว่าแล้วเอาสุคุนะมาตัดจริงๆด้วย โอ้โห บอกเลยนะครับผมว่าน่าเล่นมาก มีกาแฟด้วย มันได้กาแฟอันนี้ใครเนี่ย อู้หลายตัวจัดอันนี้ขี้รัวหรือเปล่า coming soon นี่ครับ โอเคก็เป็น gameplay นะครับผมโหผมว่าเห็นแค่นี้ก็น่าเล่นแล้วนะโอเคครับทุกคนก็สำหรับเกมอ่า Anime Chef ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแบบที่น่าติดตามเหมือนกันนะทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมสุดท้ายดีกว่านะครับผมเกมที่ผมรอคอยมากที่สุดนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเกมอะไรมากันที่เกมสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ Anime Zombie นั่นเองนะครับผมนี่ก็คือเกมที่ผมแบบโคตรจะรอคอยนานมากๆนะครับผมก็ถ้าแบบเนี้ยมายังไงยังไงผมก็ต้องเล่นนะครับผมรู้สึกว่าเกมมันทำดีแล้วก็อยากอยากเล่นมากตอนนี้ เออนะครับผมน่าจะติดน่าดูนะครับผมสำหรับ map นี้นะฮะเป็น map อนิเมะซอมบี้นะครับใครที่เล่น Hunty Zombie เนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับผมสำหรับอนิเมะซอมบี้นะครับโมเดลซอมบี้คือดูดิคือมันทำสวยมากครับทุกคนมีบอสด้วยนะ นี่ครับผมก็จะเป็นตัวฮีโร่เรานะครับต้องบอกก่อนว่าสำหรับใครที่ไม่รู้จัก map อนิเมะซอมบี้นะครับมันจะคล้ายๆกับ Hunty Zombie เลยนั่นเองนะทุกคนเราจะมีอ่าซอมบี้ให้สู้นะครับผมแล้วก็จะมีบอสให้สู้มีรู้สึกว่าน่าจะเป็น raid หรือว่าจะแบบ จะเป็นบอสด่านสุดท้ายก็คล้ายๆกับ Hunty Zombie นั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะสวมบทบาทนะครับผมเป็นสำหรับ พลังต่างๆของตัวละครในอนิเมะที่เราชื่นชอบนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีตัวละครอนิเมะให้เราใช้หรือเปล่านะ หรือว่าจะมีแบบแค่อาวุธนะครับตอนแรกผมคิดว่าน่าจะมีแค่อาวุธให้เราใช้นะทุกคนไม่น่าจะมีแบบ อ่าตัวอนิเมะมาให้เราหรอกโอเคก็มีมีฮอคนะครับไอตัวนี้ผมรู้จักนะไอสองตัวผู้หญิงข้างหลัง แล้วก็อันนี้เอสคานอหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่รู้นะหมาหมานี่คือหมาตัวอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ชอปเปอร์นะครับผมอันนี้ชอปเปอร์ไปน่ารักมากนะครับอันนี้ผมไม่รู้จัก นี่ครับอืมนะครับ เอสคานอนี่ครับผมอันนี้เป็นเพนนะครับผมเพนจะเป็นตัวโกงนะครับน่าจะเป็นบอส นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นด่านนารูโตะนะทุกคนโอ้โหเท่มากนะทุกคนอันนี้มันจะเป็นแบบ เอ่อแอนิเมชันนะทุกคนอันนี้มันยังไม่เท่าไหร่นะครับเราต้องมาดูที่ gameplay นะครับเรามาดู gameplay กันดีกว่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูบอสก่อน บอสนี่ครับผมเป็นไอ้กบเนี่ยผมไม่รู้ว่ากบมันชื่ออะไรนะครับผมมาจากเรื่องนารูโตะเนาะคือผมไม่ได้ดูนารูโตะนะครับก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับใครที่รู้ก็บอกได้อ่ะอันนี้ก็เพน นะครับ น่าจะเป็น cutscene ตอนที่เราเจอบอสนะครับนี่นะอันนี้จะเป็น cutscene ในเกมจริงๆเลยนะ โอ้ตาขยับได้ด้วยนะทุกคนโอ้โหทำดีมาก แอนิเมชันนี่ก็โอ้โหสุดยอดผมชอบจริงๆเลยนะครับ map อนิเมะซอมบี้เนี่ยน่าติดตามมากที่สุดละ โอเค แล้วก็อันนี้คืออ่านี่ครับผมอันนี้จะเป็น gameplay นะครับนี่เราจะยิงซอมบี้อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอาวุธของอูริวหรือเปล่านะนี่ครับผมยิงยิงโอ้โห เกมมันทำแบบดีมากทุกคนอันนี้คือน่าเล่นสุดๆนะครับมีพลังเวท หยุดเวลาได้ด้วยนะนี่ครับหยุดเวลาปุ๊บเราเราก็ยิงไว้ปังปังโอ้โห map มันแบบดีมากนะครับอันนี้เป็นของใครเนี่ย ตัวใน เอ่อจูจูสึนะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วอันนี้คือแบบอยากจะแนะนำนำเสนอทุกคนมากเลยนะครับอ่านี่ครับผมอาวุธของมีฮอคนะฮะนี่อันนี้เป็นตัวธนูของตัวผู้หญิงอันนี้ของเอสคานอร์นะครับบอกเลยว่าเท่มากแต่ละอย่างนะครับอันนี้น่าจะเป็น ulti ของเอสคานอร์นะฮะ นี่ครับผมเป็นพระอาทิตย์ แล้วขวานขึ้นมาชูขวานขึ้นมา นี่ครับผมโหบอกเลยว่าอลังการเวอร์เลยครับผมสำหรับ skill นะครับคิดว่าน่าจะเป็น ultimate นะอันนี้คืออะไรอันนี้หน้าหน้าล็อบบี้นะทุกคนอันนี้เป็นหน้าล็อบบี้มี raid นะครับผมมี raid มีอะไรบ้างมีอัพอัปเกรดนะครับผมมี summon มีอะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะทุกคน แล้วก็โอ้โหมีหลายทางอ๋อนี่คือ play นะครับหน้า play นะครับน่าจะเป็นแบบ story หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้ก็มีประตู warp นะครับผมมี แต่คิดว่าสีแดงน่าจะเป็น raid นะครับอันนี้น่าจะเป็นแบบอ่า story หลักอะไรประมาณนั้น โอเคนะครับอันนี้น่าจะเป็นอ่าตอนเข้าเกมนะครับ ตอนเรากดเริ่มเกมนะครับคิดว่าน่าจะใช่นะ น่าจะเป็นแบบตอนที่เรากด play ปุ๊บนะครับแล้วเราก็จะ อ่าเข้าไปในประตูมิติทีละคนปุ๊บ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 นี่ครับ คือแค่หน้าเข้าเกมอ่ะอ่ะท่านี้มันคือหน้าเข้าเกมจริงๆนะ คือหน้าเข้าเกมก็กินขาดแล้วนะครับผมโอ้โห คือสวยมากอ่ะ นะครับตั้งแต่เล่นมาก็ยังไม่เคยเจอ map ไหนที่ทำหน้าเข้าเกมแบบนี้นะเท่จริงๆนี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็น gameplay อันนึงนะครับผมที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นล่าสุดละ อ่านะครับอันนี้จะเป็นคาเนกิหรือเปล่านะครับอันนี้ ปั๊บนะครับ รู้สึกว่าเราน่าจะมีแบบของใช้ของอนิเมะตัวนั้นนะครับตัวละตัวละครน่าจะไม่ได้มาด้วยนะตัวละครน่าจะเป็นตัวละครของเราเองนะครับ อ่าแล้วก็เก็บตังค์มาสุ่มของนะทุกคน ซึ่งของเนี่ยเท่าที่ดูเท่าที่ดูตอนสุ่มเนี่ยของมันมีเยอะมากเลยนะน่าจะมีอนิเมะหลายตัวเลยครับตอนเปิดเกมมา นี่ครับผมยิงไป โอ้แต่อันนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงมากเลยอ่ะผมขอเปิดเสียงหน่อยแล้วกัน โอ้มดูดิ คือแบบอลังการมากนะครับ เป็นอาวุธตีไกลปืนอืมนี่ครับผมมีแบบเป็นคลื่นแบบระเบิดแล้วก็เป็นคลื่นแบบดูดเข้ามานั่นเอง อันนี้ก็คานิกิคือเสียงมันทำดีอะไรดีหมดเลยนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนคือ map อนิเมะซอมบี้ก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่น่าสนใจมากนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น map ของดราก้อนบอลนะครับน่าจะเป็นดราก้อนบอลนะอันนี้นะครับดูจากบ้านตรงนี้แล้วไม่รู้ว่ามันคือบ้านหรืออะไรนะครับอันนี้ เออสวยมากนะครับทุกคนก็สำหรับ map ห้า map ทุกคนคิดยังไงบ้างครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมมีประมาณนี้นะครับห้า map ในวันนี้ก็ ส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะจับจ้องไปในด้านของอนิเมะซอมบี้ไปซะส่วนใหญ่นะครับผมคือ map มันน่าสนใจมากๆนะครับผมนี่คือ แมปดีนะครับผมนี่เลยนั่นเองครับผมก็สำหรับ Discord นะครับผมสำหรับห้า แมปนี้ผมก็จะเอาไว้ในใต้ล่างคลิปนี้นะทุกคนก็สามารถไปเข้ากันได้นะครับผมก่อนที่ Discord จะเต็มนะครับผมก็ไม่รู้ว่า Discord มันจะเต็มหรือเปล่านะครับก็ใครที่สนใจก็มาเข้าไว้ก็ได้นั่นเองนะ ก็ Anime Chef มีม Defense แล้วก็แมปโปเกมอนแล้วก็อ่าแมปจับปลานะทุกคน ก็รอติดตามดูนะครับผมสำหรับห้าแมปนี้มาตอนไหนเจอกันแน่นอนนะทุกคนบอกเลยว่ายังไงผมก็ต้องมาอัดคลิปอยู่แล้วนั่นเองนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็อยากจะมาแนะนำแมปที่น่าสนใจนะครับผมที่ผมกำลังรอติดตามอยู่นะครับผมห้าแมปนี้ซึ่งเราจะได้เล่นภายในปีนี้หรือว่าปีหน้าอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเอาเป็นว่าถ้ามีข่าวสารเกี่ยวกับการที่เราที่เขาเนี่ยจะเปิดแมปเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมารีบทำคลิปให้เลยนั่นเองนะทุกคนก็สำหรับใครที่ติดตามนะครับผมก็รอติดตามได้เลยนะครับผมห้าแมปนี้ยังไงก็ต้องเจอกันอยู่แล้วนะทุกคนโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าทุกคนชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ